น้อยนี่ปากดีนะขอแม่ตบสักทีเถอะ
เขาว่าหมากัดกันเนี่ยให้เอาน้ำสาดข้าก็เพิ่งเห็นวันนี้แหละโว้ยว่ามันได้ผล
คนอย่างอีซ่อนกลิ่นอยากได้อะไรกูต้องได้
เพราะว่าพูดจาแบบนี้ไงคุณหญิงมณีเลยมองว่าเป็นเมียไพร่ ด่ากูเหรอ เอ็งจำเอาไว้นะเอ็งเท่านั้น ที่เป็นอีกาปากของบ้านจำเอาไว้ อีซ่อนกลิ่น
ทำอะไรเนี่ย
คุณพี่คะเมียเจ็บเหลือเกินค่ะ
แกกล้าเรียกคุณหลวงว่าพี่เชียวหรือ
ที่บ้านฉันเมียเรียกผัวว่าพี่ผัวเรียกเมียว่าน้องจำเอาไว้ด้วย โอ้หัวของเมีย เจ็บมากไหมคะ
ทำไมหลวงพ่อถึงได้ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะคะดีรู้มากนะก็ดีฉันจะได้ปิดปากให้ต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องพูดมากอีก
ที่นี่ไม่อยากนั่งหัวขโมย
ให้ฉันกินเถอะนะฉันไม่มีเงินเลยอะนะฉันขอเถอะนะ
หิวก็ซื้อกินเองสิวะ เอานี่ดิ
กลัวแล้ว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 อย่าทำฉันกลัวแล้วหลวงพ่อลูกฉันหิวเหลือเกินหลวงพ่อแบ่งข้าวให้ลูกฉันหน่อยได้ไหมเจ้าคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ